รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาเวลเนส เพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุก บ่ายวันอาทิตย์สบายๆครับ ผมอยู่หน้า จิตสวัสดิ์วิมุตติชาลัย ชีวาคอร์ปอเรทนะครับที่นี่เป็นสถาบันครับ สถาบันสอนเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทำไงให้ อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตนะครับ ที่นี่เรามีพื้นที่รวมกว่า 8,000 ตารางเมตรนะครับซึ่ง เป็นสถาบันที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ข้างในนี่ก็จะเป็นที่ที่มีการเรียนการสอน เกี่ยวกับลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ ภายใต้เงื่อนไขของความพอเพียงนะครับแล้วก็ การที่ไม่ โลภจนเกินไปนะครับผมเรียกว่า social enterprise นะครับ จริงๆจิตสวัสดิ์วิมุตติชาลัยเนี่ย เป็นผลผลิตของชีวากรุ๊ปครับ ชีวากรุ๊ปเนี่ย ซึ่งผมเป็นประธานเป็น CEO อยู่นะครับ ได้ มีการลงทุนหลากหลายรูปแบบมาตลอดเวลา 40 ปีครับ วันนี้ผมจะพาแฟนๆเนี่ยไปรู้จักชีวากรุ๊ปนะครับ แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าจากชีวากรุ๊ปเนี่ย ได้พัฒนาเป็นชีวาคอร์ปอเรทนะครับแล้วพัฒนาเป็นสถาบันอสังหาชีวาคอร์ปอเรทยังไงครับครับไปชมเรื่องราวของชีวากรุ๊ปครับน่าสนใจมากครับ ชีวากรุ๊ป ตลอดเวลา 35 ปีนะครับ เราได้ทำโครงการมาแล้วที่ผ่านมือเรานะครับ ประมาณเกือบ600 โครงการ ทั้งเป็นผู้ออกแบบผู้คุมงานก่อสร้าง เข้าไปปรับปรุงนะครับเข้าไปแก้ไข สภาพคล่องการเงินนะครับ รวมถึงลงทุนเองด้วยนะครับ ประมาณว่า 35 ปีเนี่ย เราดูแลเงินที่ผ่านมือเราเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านแล้วครับ ผมได้มีโอกาส ให้ความรู้นะครับมีการสัมมนาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะฮะมีการจัดคอร์สบรรยายต่างๆนะ ก็มีผู้คนมาเรียนรู้กับผมเนี่ย ที่เราเก็บชื่อได้นะครับอยู่ใน database เรานะครับใน ฐานข้อมูลเราเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าท่านนะครับ หลายๆคนก็ให้เกียรติเราว่าเราเป็นผู้นำทางด้านความคิดนะครับเป็น trendsetter ครับ อสังหามีความหลากหลายครับ เราทำตั้งแต่การวิเคราะห์ที่ดินเปล่า นะครับว่า จะทำอะไรทำดีไม่ทำดีนะครับ รวมถึงการก่อสร้างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะครับบ้านจัดสรร นะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศนะครับ และขณะเดียวกันผมก็สอนหนังสือด้วยนะครับที่คณะสถาปัตย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วผมก็เกษียณที่นั่นนะครับเอาความรู้ไปสอนพวกเด็กๆนะครับสอนเรื่อง การออกแบบในมุมมองที่หลากหลายรวมถึงงานวางผังขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของการลงทุนสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่เราทำมา600โครงการเนี่ยนะครับเราหาตัวตนเราไม่เจอ หาโค้ชไม่เจอนะครับ หาพี่เลี้ยงไม่เจออันที่สองครับคือการประเมินตัวเองอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องที่เขาเรียกว่า feasibility study ครับเพราะฉะนั้น การที่เราประเมินตัวเองสูงเกินไป ก็มีโอกาสล้มเหลว การที่เราประเมินตัวเองต่ำเกินไป ก็ทำให้อสังหาด้อยค่าครับ ผมหลังจากที่อยู่ในอสังหาริมทรัพย์มา35 ปีนะครับ พอในวัยใกล้เกษียณเนี่ยผมเริ่มคิดถึงอสังหา ที่จะช่วยคนแหละนะครับอสังหาซึ่ง ไม่มีวันขาดทุนอสังหาซึ่ง ช่วยให้คนมีฐานะ ดีขึ้นอสังหาช่วยคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เป็นแนวคิดในเชิง Social Enterprise นะครับ ผมก็เลย ใช้ประสบการณ์ทั้ง 35 ปีของผมเนี่ย มาทำโครงการเล็กๆครับที่เขาใหญ่ชื่อ The Shiva Sanctuary นะครับ แต่คำว่าเล็กของผมเนี่ย ประมาณ 1,025 หน่วยครับ ในช่วงการทำงานของผมช่วงหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสถวายงานนะครับโดยผ่านมูลที่ชัยพัฒนานะครับ ผมได้เรียนรู้ปรัชญาเรื่องความพอเพียงนะครับ และหาความสมดุลของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นชีวา Sanctuary เนี่ยเป็นอะไรที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดทั้งชีวิตนะครับอสังหาที่ช่วยคนที่เป็นโรค NCD เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเครียดเป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคมะเร็งนะครับอสังหาพวกนี้เป็น wellness ครับเป็น cover wellness คือทำให้เราดีขึ้น ตอนที่เราเริ่มทำโครงการ The Shiva Sanctuary นะครับ หลายๆคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคุณจะมาทำโครงการขนาด 1,000 หน่วย ในช่วงที่เลวร้ายที่สุดได้ยังไง เราเปิดโครงการตอนช่วงโควิดนะครับ ขนาดยักษ์ใหญ่ยังระเนระนาดหรือชะลอตัวหมดเลยแต่ทำไม เราตัวเอาตัวเอาก็มีอะไรครับเพราะเรารู้ว่าแต่ละก้าวของเราเนี่ยเราทำอะไรอยู่นะครับ เราเดินอย่าง ช้าๆ เดินทีละก้าว ทานข้าวทีละคำทำทีละเรื่องครับเพราะฉะนั้นอสังหาที่ช่วยคนเนี่ย เป็นอสังหาที่เราใฝ่ฝันมานานแล้วนะครับเป็นอสังหาราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับ และทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกครั้งที่ผมเห็นภาพโดรนทั้งโครงการเนี่ย หัวใจผมพองโตครับ ผมว่า นี่น่าจะเป็นอสังหาชิ้นที่ยอดเยี่ยมสุด ใน 600 โครงการนะครับ ผมมาที่นี่ไม่มีอะไรเลยที่นี่ครับ เป็นทุ่งร้างว่างๆครับ ผมเริ่มตั้งแต่ไปนั่งอยู่กลางกอหญ้าครับ แล้วก็เอาสเก็ตชนะฮะเพราะการทำอสังหาเนี่ยต้องใช้จินตนาการนะครับ สเก็ตที่ 1 แบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 แบบที่ 4 นะครับจนถ้าตกผลึกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราได้พัฒนาก้าวข้ามอีกครับก้าวข้ามขีดจำกัดของเรานะครับ เราพัฒนาระบบการก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เราสามารถสร้างอาคาร 4 ชั้นให้เสร็จโครงสร้างเสร็จได้ภายใน 2 วัน ก็เป็นอสังหาในเชิง เขาเรียกว่า social enterprise หมายถึงว่า เป็นการ pay back กลับให้สังคมนะครับ เครือชีวากรุ๊ป ได้ก้าวข้ามอีกขั้นหนึ่งแล้ว นะ เป็นขั้นที่ก้าวเข้าสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆเขาเรียก humanist humanism นะอสังหาที่ช่วยผู้คน ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นอสังหาซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ แล้วเรามีความฝันว่า โครงการลักษณะ wellness ที่นี่ครับ ก็จะเป็นต้นแบบของทั้งประเทศ ท่านผู้ชมข้างหลังผมนี่คืออาคารที่เรียกว่าชีวาปาวตินะครับ ก็เป็น แนวคิดของศาสนาพราหมณ์นะเทวนิยม ชีวาคือพระศิวะ ปาวติคือพระแม่อุมาครับ ที่นี่เป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่ซับซ้อนของชีวาแซงจูรี่ครับ ที่นี่ดนตรี กวี ศิลปะครับ มีห้องประชุมขนาดจุ 300 คนนะครับ บางทีก็จัดงานลีลาที่นี่ จัดงานคอนเสิร์ตที่นี่ จัดงานบรรยายที่นี่ครับ มีอาหาร ที่ชีวาเลเจนนะฮะอาหาร slow food อาหารสุขภาพจากเชฟบอย master chef ครับ เรามีอาหารที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนก็บอกว่าทำไมอาหารสุขภาพอร่อยขนาดนี้ครับ ที่นี่ มีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะฮะ การล้างพิษตับอะไรต่างๆนานาครับ ชีวาแซงเนี่ยมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนครับ มีตั้งแต่คอนโดมิเนียมนะตัวนี้ก็ เหลือไม่กี่ห้องจะโซเอา 100%แล้วครับ 100%แล้ว เหลืออยู่4-5ห้องนั่นเองครับ มีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับ แล้วก็มีชีวาชาเล่นะครับ เป็นบ้านนะครับ เป็นพูลวิลล่าก็มีครับ ก็ ขอบคุณแฟนๆที่ เข้ามาเป็นสมาชิกของที่นี่เยอะมากนะครับ เป็นพันครอบครัวครับที่นี่ครับ เรามีคอนโดมิเนียมแล้ว เรามีบ้านแล้ว เรามี โรงแรมครับชีวาคันทรีนะครับ เรามีสวนผัก ออร์แกนิกขนาด 9 ไร่ แล้วกำลังขยายอีก 9 ไร่ 18 ไร่ครับ เราปลูกทุกอย่างที่เราทานได้ แล้วเราทานอย่างเราปลูกได้ครับ เราปลูกข้าววันแม่ แล้วเกี่ยวข้าววันพ่อ เป็นมงคลสูงสุดครับ เรามีโรงสีครับ ที่นี่ท่านได้ทานข้าวกล้องที่เราสีใหม่ๆแทบจะวันต่อวันเลยนะครับ เราทำชีสเองเราทำโยเกิร์ตเองครับเราเชื่อเรื่อง you are what you eat อาหารเป็นยาครับ เรามีหมอเก่งๆครับอย่างคุณหมอหมวยก็มาทำอาหารให้เราทานนะครับอาหารที่เป็นยานะครับรักษาความดันเบาหวานมะเร็งก็รักษาได้ด้วยยานะ ปู่ย่าตาทวดเราก็ใช้อาหารเป็นยาครับ เรามี ชีวประวัตินะครับ เรามีชีวเวชนะครับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยมีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยนะครับคุณหมอวิชัยท่านก็อยู่ที่นี่นะครับคุณหมออากพาธนะครับ แพทย์แผนไทยก็คุณหมอจุนะครับ ก็นี่เป็นระดับเซเลบนะครับหมอจุหมอหมวยนี่ก็เป็นที่รู้จักทั้งประเทศนะครับ เรารวมคนเก่งคนดีครับ เรามี ชีวาธรรมธารานะครับซึ่งผมภูมิใจมากเลย เป็นที่ที่เราพัก ทางจิตวิญญาณฮะทางจิตตสปายะนะครับ มีครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ทองอินท่านก็มาที่นี่แล้วนะครับ ครูบาชัยวัฒน์ครูบานาคนะครับครูบาน้อยเนี่ยแต่ละท่านนี่ก็ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับ ใครจะมีบุญเท่าผมครับผมก็ดูแลที่นี่แล้วก็ท่านเหล่านี้ก็มาโปรดผมนะครับมาสอนธรรมะผมการทำงานโดยจิตว่างเป็นยังไง นะครับการปฏิบัติธรรมคืออะไรที่ท่านพุทธาสอนนะครับรวมถึงการทำงานโดยสติคืออะไรนะครับ แล้วสิ่งที่ท่านหลายทั้งปวงเนี่ย ก็หลอมรวมกันนะครับเรามี sport complex เรามีสระว่ายน้ำออกกำลังกายมีอบซาวน่าสมุนไพรเป้าหมายคือเพื่อให้ทุกท่านแข็งแรงขึ้น มีชีวิตยืนยาวขึ้นนะครับ ในสังคมที่เป็นอุดมคติซึ่งไม่คิดว่าไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้นะครับที่นี่ตอนเราทำตอนแรกเนี่ยหลายคนว่าเป็นไม่ได้หรอกอาจารย์ทำอะไรขนาดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอเฉลิมชาตินะครับอาจารย์หมอเฉลิมชาตินะครับที่ท่าน ช่วยวางโปรแกรมที่นี่ไว้นะฮะคุณหมอกพาสเนี่ยซึ่งเป็นผู้ในการโรงพยาบาลนวินก็ช่วยวางโปรแกรมที่นี่ไว้ กระดุมเม็ดแรกก็ถูกหมด นี่ครับสิ่งที่ผมเรียนรู้จากชัยพัฒนาครับ วันนี้วันดีครับเราได้เปิดโครงการ2โครงการครับ โครงการแรกก็คือชีวาเวลเนสเพชรมารีครับซึ่งก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับโครงการที่2เนี่ย เป็น The Castle Chalet ครับซึ่ง The Castle Chalet เนี่ยจะอยู่ห่างจาก ชีวา Sanctuary เนี่ยประมาณแค่นาทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นพูลวิลล่านะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเหลือแค่3หลังแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศ กำลังตอกเข็มอยู่ครับ สวยมากครับ เห็นทิวเขาลิบๆนะครับ ก็ สำหรับท่านที่สนใจบ้านนะครับบ้านที่เป็นพูลวิลล่านะครับก็ที่นี่ก็น่าจะเป็น ทางเลือกที่น่าสนใจแต่ข้อสำคัญคืออย่างนี้ครับ คือ บ้านที่ Castle Chalet เนี่ยพูลวิลล่าเนี่ย เขาจะแถม คอนโดชีวาแซงจูรี่ครับมูลค่า 1.28 ล้านฟรี ซื้อบ้านแถมคอนโดครับ ก็วันนี้ก็มีคนสนใจเยอะครับมากันเยอะครับมาดูข้างในครับบรรยากาศ อากาศแจ่มใสครับ ลมพัดสบายเอื่อยๆครับที่ The Shiva Castle Pool Villa นี่นะครับ ที่ผมชอบมากเลยคือเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยมีทั้งบ้านฝรั่งที่มีภรรยาคนไทยนะครับแต่เป็นฝรั่ง มีฐานะนะครับบ้านแอร์โฮสเตสบ้านแม่ค้าเพชรนะครับบ้าน นักธุรกิจในโซนนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านอาจจะดีมากนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือ ถ้าผมไปทางซ้ายมือเนี่ยนาทีหนึ่งผมถึงชีวาแซงจูรี่หมายความว่าไงครับหมายความว่า ระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ฟิตเนสนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับทุกอย่างศูนย์กีฬาทุกอย่างถึงพร้อมนะฮะ ไปขวามือนิดนึงก็ถึงโครงการของเราชื่อ The Castle งั้นที่พูลวิลล่าเนี่ย ผมไม่แปลกใจครับว่า เราเพิ่งเปิดตัวได้ไม่ถึงเดือนนะครับตอนนี้เหลือแค่3หลังเองนะครับที่พิเศษคือ ซื้อ Castle Pool Villa นะครับ แถมคอนโด1ห้องนะครับผมว่า ไม่รู้จะ ดีลดียังไง <laughs> นะครับวันนี้เขาก็เริ่มกันแล้วนะครับ ทางหมื่นลี้มีลี้แรกวันนี้ก้าวแรกได้เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ท่านที่สนใจบ้านนะครับพูลวิลล่าก็ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามได้ครับเดี๋ยวมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมานะครับ นี่เขาเริ่มแล้วครับ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง 1 ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 090 107 7992 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดแล้วคอนโดเดอะชีวาคาสเซิลเขาใหญ่ คอนโดปราสาทสไตล์อังกฤษ เปิดให้ท่านได้ร่วมลงทุนแล้ว จ่ายเพียง 640,000 บาท รับเงินสดทันที 153,600 บาท และได้เป็นเจ้าของทันที จากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น โอกาสทองมาถึงแล้ว และเมื่อท่านจ่ายครบหลังโอนโฉนด รับเงินสดปันผลอีก 24% หรือ 153,600 บาท ด่วนมีจำนวนจำกัดเพียง 15 ยูนิตเท่านั้น โทรเลยที่ 064 524 5709 090 107 7992 081 421 8323 เดอะชีวาคาสเซิลเขาใหญ่ คอนโดหรูคุ้มค่าเพื่อการลงทุน เขาใหญ่